คือเรื่องของเรื่องแม็กฮิโกเนี่ยเนชั่นอลดี렉เตอร์ของชียโดนตำรวจนิมนต์กลับบ้านไปแล้วแล้วนางก็ได้ฝากฝั่งนางงามประเทศตัวเองว่าอย่าไปยุ่งอะไรกับไทยแลนด์อีกห้ามทำอะไรทั้งนั้นจากนั้นเนี่ยก็เลยเกิดเหตุการณ์ดังที่เกิดขึ้นพินวัดเขาก็พูดก็มีการโต้เถียงกันนางงามก็วอล์กเอาออกไปนางงามส่วนหนึ่งก็นั่งอยู่เรื่องเป็นอย่างนี้ซึ่งตึงชิบหายตึงแบบว่าเลอๆเ,เลยแหละตึงชนิดแบบว่า ดีที่หนึงขาดเลยสายขาดหรือเราจะเรียกกันว่าชิพหายฉายที่นี่ของจริงนะคะอ่ะก็เป็นแบบนี้นะคะซึ่งมันไม่เกี่ยวกับกองมันเป็นตำรวจกับเขานะคะเขาทำอะไรกันไว้ก็ต้องมีกฎหมายมีอะไรไม่ได้เกี่ยวว่าคุณวัดก็ส่งกับไปไม่ไม่ไม่เกี่ยวตำรวจเอาเอาเอาไปนะคะอืมใครอยากกลับบ้านก็ต้องต้องกลับแล้วตอนนี้ นะแต่หกโมงเย็นวันนี้กูมีลงเรือไงจะลงกับใครแล้วแต่เด้ไม่เป็นไรนะคะลงไปก่อนเงินทองก็จ่ายไปแล้วนะคะก็เดี๋ยวจะไปดูหน้างานว่าจะยังไงต่อตึงแค่ไหนนะคะเดี๋ยวหาอะไรไปให้ไปแกงเล่นกับนางงามอย่าดองอย่าดมต่างๆนะคะแต่ว่าอย่าดมต้องมีออยนี่นะคะ in between and The police problem Illegal, not me. So, she's now she may be not stable. So, and okay, not everyone, guys. I feel like let's let's just take a few. Here, yeah, there. the rest just sit down. We have a session ceremony to, to go through, and we will go I through it. Okay, Maybe she, she has to. Have yeah, Connor. Yes. Yeah. <laughs> okay, the rest what of you, it? please have to sit down. Yeah. Thank you all the best. Believe me. You come to the right place. You have to think by yourself. Believe me. Don't follow anyone. You have your own decision. Believe me. Oh okay. uh, MJ is one of the problems. You see, when I was already MJ called call the contest and go out. แต่เดี๋ยวชที่จะเปลี่ยนผามาเปลี่นที่คนนี้พูดถ่ายกันงงไม่ได้ฮะย k n น่ Baby o n l y Her กันใช่ใช่ M J ขอ e r y t n Go Out ฮะใครจะเข้ามาให้เข้านะแล้วก็